มีอุบัติเหตุที่ร้ายแรงเกิดขึ้นที่ถลางจังหวัดภูเก็ตค่ะรถกระบะคันหนึ่ง ขับมาด้วยความเร็วฝ่าสายฝนมานะคะปรากฏว่ารถเสียหลักค่ะชนกับเกาะกลางขาดออกเป็น2ท่อนมีผู้เสียชีวิต2คนนะคะแล้วก็มีบาดเจ็บสาหัสอีก1คนความเร็วที่แท้จริงอยู่ระหว่างการตรวจสอบแต่ตำรวจพบเลขไมล์ความเร็วสุดท้ายอยู่ที่150 กิโลเมตรต่อชั่วโมงค่ะ รถกระบะคันนี้ขาดออกจากกันค่ะอยู่ที่บริเวณริมถนนสายเทพกษัตรีอำเภอถลางจังหวัดภูเก็ต มีผู้บาดเจ็บสาหัส ในช่วงต้นของเหตุการณ์เนี่ย3คนค่ะแต่ในระหว่างนำตัวส่งโรงพยาบาล2ใน3เสียชีวิต การสอบสวนพบว่ารถคันนี้มีนายณัฐวุฒิวัย19ปีเป็นคนขับวิ่งมาด้วยความเร็วสูงตามถนนเทพกษัตรีฝั่งขาออกมุ่งหน้าไปยังอนุสาวรีย์ท้าวเทพกษัตรีท้าวศรีสุนทร ภายในรถมีนายณัฐพงศ์อายุ17ปีและนายธนวัฒน์อายุ17ปีนั่งมาด้วยค่ะ พอมาถึงจุดเกิดเหตุรถเสียหลักเนื่องจากบนผิวถนนมีน้ำจากฝนที่ตกลงมาแล้วก็ค่อนข้างลื่นค่ะรถหมุนพุ่งชนขอบเกาะกลางถนนแล้วก็ชนเข้ากับต้นไม้บนเกาะกลางถนนอย่างรุนแรงจนแยกออกเป็น2ส่วนตำรวจระบุว่าการตรวจสอบความเร็วรถในเบื้องต้นไมล์ความเร็วค้างอยู่ที่150 กิโลเมตรต่อชั่วโมงคาดว่ารถน่าจะวิ่งมาด้วยความเร็วสูงเกินกำหนดและไม่สามารถควบคุมได้ค่ะ